ไป Uber นะคะทุกคน โอ้โห อยากได้ไปที่บ้านสักหนึ่งตัวค่ะ ทุกคน ดูสิคะ ตัวเบ้อเริ่มเลย สามตัวเลยค่ะ ไอรอนแมนโอ้มือสั่น โอ้ทุกคนดู เราต้องนั่งรถไฟไปนะคะทุกคน เราต้องนั่งรถไฟไปตรงที่ขึ้นเครื่องเนาะ นี่เราขึ้นเครื่อง ไปได้มาอยู่ตรงนี้เห็นไหม
This tram is going to the T-gate. Please hold on to a post for handrail.
ไม่เห็นแล้ว แถวนี้ที่ที่กบเคยพาเพื่อนมาดูรถไฟเอ้ยเครื่องบินนะคะทุกคนจำได้หรือเปล่า
มีอะไรเนาะ
เหรอ แล้วยังไงต่อ
เราก็เราแค่ transit อะไรนั่นก็ต้องการ
Please check for all personal.
โอ้
เยอะเยอะให้สุภาพเยอะ
ไปแล้วนะคะ มาส่ง รถไฟ
Chicago, New Orleans, New York, Toronto,
อ๋อชื่ออยู่ข้างบนนะ
Dallas, Dallas.
ชื่ออยู่ข้างบนนะนี่อะไร เม็กซิโกซิตี้ โอเค ไป
ซานฟรานซิสโก ดีนะรถไฟไม่พาเราไปซานฟรานซิสโกนะ
อันนี้คือซานฟรานเราเคยไปแล้วเนาะที่รัก ไปดูไอ้โกลเด้นเกตไง
แล้ว
คุณจะเดินทางไปไหนคะคุณอำนาจ
เดินทางไปหา
ไปไหน หาใคร
เรื่องส่วนตัวผมไม่อยาก
เรื่องส่วนตัว
นั่งหลับ
โอเค งั้นก็ไม่ถาม ไม่เรื่องส่วนตัวก็ไม่บอก นี่สถานการณ์ตอนนี้ก็คือแอบกังวลใจก็เลยมาเช็คอินก่อน สามชั่วโมงครึ่งนะคะทุกคน คือเราวิตกกังวลยอมรับว่าวิตกกังวลเนาะ เพราะว่าไม่ได้ออกนอกประเทศมาสามปี ก็ยอมรับว่ารู้สึกวิตกกังวลนะคะทุกคน แล้วกบจะถ่ายทอดนะคะ ให้ทุกคนได้ดูตั้งแต่ อ่า คลิป เดี๋ยวกบ กบถ่ายคลิปตั้งแต่ขึ้นเครื่อง ตั้งแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจนถึงเมืองไทยเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามรับชมค่ะ นี่ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน นั่งข้างหน้าต่าง นั่งข้างหน้าต่าง
It's our pleasure to welcome you to Los Angeles Local.
เออเดี๋ยวหนูส่งให้แป๊บนึง โอเค โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เขาให้พวกเรา ไปต่อ ไปนั่งรถบัสนะคะทุกคน นี่ ลงจาก แอล เอ ก็ไปนั่งรถบัสต่อจาก แอล เอ นะคะ ก็จะมีรถบัสแบบนี้นะคะ ไปที่เกตเนาะ ตอนนี้กำลังเข้าคิว คุณอำนาจ
Do me a big favor, place your luggage on wheels in the luggage rack inside.
เอาหมูเอาหมูงับลงซะก่อนหมูมันน่ะกดลง นี่ค่ะทุกคนไหนยกมือหน่อยค่ะไทยแลนด์ <laughs> เนี่ย ทุกค่ะโอเคมานะคะทุกคนมาพอดีมามาเจอกันมาเจอกันในเครื่องบินนะคะทุกคน อันนี้ขออนุญาตลงลง YouTube เด้อจ้าทุกคนน่ะหน้าตาทุกคนอย่าฟ้องหนูนะ <laughs> อย่าฟ้องหนูนะ <laughs>
เจออีสานแล้วบ่อดตาย
เอออย่าฟ้องหนูเด้อหนูลง YouTube อย่าฟ้องหนูเด้อ แห่งแต่มีกฎแห่งแต่มีกฎบอกว่าหามหามเอาหนาคนลงอยู่ <laughs> แล้วก็คือทุกคนแบบไปเจอกันที่ลาสเวกัสนะคะแล้วก็ทีนี้ต่อเครื่องมา ต่อเครื่องมาแล้วมาเจอกันแล้วทีนี้เสร็จกลับไปด้วยกันนะคะทุกคนขึ้นสายการบินเกาหลีเหมือนกันแล้วก็จะไปลงคือไปลงทุกที่ไทยสุวรรณภูมิพร้อมกันเลยนะคะทุกคนจ๋า <laughs> ไทยแลนด์ไทยแลนด์ พูดอันนี้กันลากขอพะลุมาละ
ลากของพลังพลัง
ไอเราก็นึกว่าคนนั้นน่ะ ทะเลาะกันนั่นน่ะ ตอนนี้กบอยู่ที่ลอสแองเจลิสแล้วนะคะทุกคนจ๋า ตอนนี้ เช็คอินนะคะ โหเครื่องบินใหญ่มากทุกคนดูสิ นี่คือเครื่องบินที่เราจะบินนะคะ ใหญ่มาก Welcome to Korea Air ค่ะทุกคน Korea Air นะคะ โอเค ตอนนี้กบกำลังขึ้นเครื่องจาก แอล เอ นะคะ นั่งสายการบินของเกาหลี ไปเกาหลีแล้วค่ะทุกคนดีหน่อยนะคะ ข้างหลังของเราไม่มีคน นั่งตรงนี้พอดีเลยสบาย ที่รักมันจะมีเหมือนกันทุกเครื่องไหม เหมือนกันทุกเครื่องไหมที่รักว่า ทุกคนที่รักเอียงมาหน่อยไม่อยากไปดูผู้ชายคนนั้นจ๊ะเอ๋ <laughs> มองตรงนี้นะ นั่งเครื่องเท่าไหร่ สิบสองชั่วโมงเจอ มาดูกันนะคะว่าอาหารมื้อนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเปิด ทุกคนไม่มีเกาหลีนะคะ มีนี่ แล้วก็มีสลัด อันนี้อะไรเนาะที่เรา นี่ค่ะ แล้วก็น้ำองุ่นของกบค่ะทุกคน มามาทานข้าวกันค่ะ ของสามีกบก็เป็นเหมือนกันนะคะ แล้วของสามีกบดื่มน้ำส้ม เขาบอกว่าไม่มีอาหารเกาหลีนะคะ ทุกคนมีแต่อาหารนี้ อันนี้อร่อยมากเลยทุกคน นี่ แก้วสองค่ะทุกคน <laughs> อันนี้คือแก้วที่สองนะคะ เสียใจจริงๆเลยไม่เจอข้าวเลยนะคะทุกคน ไม่เจอปโกกี้ ไม่เจอบีบีบับอะไรสักอย่าง มาดูสิเปิดให้ดูหน่อยสิมีอะไร ข้าว อ๋อ ข้าว ข้าวทุกคนแต่เป็นเนื้อ
เราชอบอะไรเนี่ย
เออ
선반을 여실 때는 안에 있는 물건이 떨어질 수 있으니 주의하시기 바랍니다. 기내식을 포함하여 이용 축산물을 반입 시 과태료가 부과될 수 있음을 알려드립니다. 코로나십구 확산 방지를 위해 앞쪽부터 순서대로 하차해드립니다. 내리시는 순서가 될 때까지 자리에서 잠시만 기다려주십시오.
ถึงเกาหลีแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า ตอนนี้เราก็กำลังจะจอดเนาะ แล้วก็จะต่อจากเกาหลีไปสุวรรณภูมินะคะ เข้ามาตรงนี้นะคะ เข้ามาตรวจคนเข้าเมือง ตรวจคนเข้าเมืองอีกนะคะ ตรงนี้นะคะ สแกนนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนมาถึงอินชอนแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังรอเพื่อน นี่คนไทยเหมือนกัน ข้างหน้า รอต่อเครื่องค่ะทุกคน รอต่อเครื่องค่ะ อีกอึดใจเดียวก็จะได้ถึงบ้านแล้ว อีกแค่อึดใจเดียว เราก็จะถึงบ้านเราแล้วนะคะ นั่งหน้าต่างเหมือนเดิมนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ก็ กำลังขึ้นเครื่องเนาะ ก็จะเดินทาง ไปที่ประเทศไทย นะคะทุกคนจ๋า ตอนนี้อยู่ที่เกาหลีเนาะ นี่ค่ะทุกคนจ๋า ตอนนี้ก็ กำลังขึ้นเครื่องเนาะ ก็จะเดินทาง ไปที่ประเทศไทย นะคะทุกคนจ๋า ตอนนี้อยู่ที่เกาหลีเนาะ เดี๋ยวก็จะ เดี๋ยวอีกแค่อึดใจเดียวก็ถึงบ้านเราแล้วนะ ทุกคนอาหารมาแล้วนะคะ กบรู้สึกว่าเศร้าใจมาก ไม่มีอะไม่มีข้าวยำนะคะ บีบีบับให้กบกินเลย กบรู้สึกเสียใจ นี่นี่ มาดูดิ ก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นเนื้อ แล้วก็มันฝรั่ง แล้วก็มีถั่ว ไม่รู้ว่าอะไรนะ นี่ กินอาหารวนไปค่ะ นั่งจนเบื่อแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า อีก เขาบอกว่าอีกประมาณ สามชั่วโมงกว่า ถึงบ้านเรา โอ้ยกบเหนื่อยแล้ว นะ เบอร์ที่อะไร เบอร์สิบเก้าใช่ไหม
เอาที่ไหนพันพันร้อย
ค่ะทุกคนถึงบ้านเราแล้วนะคะ มากๆนะคะ ทุกคนที่เดินทางมาด้วยกันกับกบนะคะ ตอนนี้กบก็ถึงประเทศไทยบ้านเราแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเจอกันอีกที่คลิปหน้านะคะ ทุกคนตอนนี้เหนื่อยมาก
ใช่ตรงไป
อ่ะฮะ ตรงไป